มาเด้อ แม่ออกโดนตา មកហូបមកពិសា កូនចៅតាក់តែងឲ្យហូបពិសាហើយ ឲ្យឆ្អែតឆ្អត់បរិបូរណ៍ ឲ្យយោះឲ្យយួត កូនចៅឲ្យជាល្អសុខសប្បាយ เทื่อหน้าก็ឲ្យបានកើតកំណើតមាន คลิปนี้ก็ขอออกมาเว้าเกี่ยวกับประเพณีแซนโดนตานะคะพี่น้อง หรือว่าบุญข้าวสากใหญ่นะคะ ฝั่งบ้านแม่น้องมะนาว ว่ามีระเบียบประเพณีแบบใด เฮ็ดแบบใด คลิปนี้แม่น้องมะนาวจะมาเว้าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ก่อนมื้อไหว้มื้อหนึ่งนะคะ เฮาก็ทำการห่อขนมข้าวต้มหยังต่างๆ นะคะ ซื้อข้าวของมาเตรียมสิไหว้นะคะ มื้อไหว้เฮาก็จะเป็นแรม 14 ค่ำเดือน 10 นะคะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็ลุกขึ้นแต่ดึกๆ นะคะ ตั้งแต่ตี 2 นะคะ ลุกขึ้นมานะคะ มาย่างหมูเห็ดเป็ดไก่นะคะ ที่เฮาได้เตรียมไว้นะคะ แม่น้องมะนาวก็หมักเกลือหมักรสดีไว้แต่ยามค่ำๆ พู้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ พอตื่นขึ้นมาแม่น้องมะนาวก็มาย่างไก่เป็นอันดับแรกเลยนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูนำนะคะ เฮาต้องเหน็บไม้นะคะ เฮ็ดเหน็บเอาจั่งซี้นะคะพี่น้อง คือจั่งเฮาขายอันของที่เพิ่นขายในตลาดนะคะพี่น้องนะคะ เสียบไม้แบบนี้เลยนะคะพี่น้องนะคะ เตรียมย่าง เฮาก็ย่างหลายไม้หลายชุดอยู่นะคะ เพราะว่าเฮาต้องแบ่งไปแต่ละที่นะคะ เดี๋ยวแบ่งไปทางใดแหน่ เดี๋ยวถ้ามาฟังไปนำกันให้มันจบเด้อค่ะเด้อนะคะ จากนั้นนะคะพี่น้อง ไก่ของเฮานะคะ ย่างสุกเรียบร้อยแล้ว แม่น้องมะนาวก็จะแบ่งอีกอันส่วนหนึ่งนะคะ ไปใส่บาตรนะคะ นี่ก็ประมาณ 6 โมงแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ย่างเนื้อย่างไก่ย่างปลาก็บ่ทันได้แล้วนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวแวะมาใส่บาตร มื้อนี้เป็นมื้อแรม 14 ค่ำเดือน 10 เด้อค่ะเด้อ เป็นมื้อเอิ้นมื้อไหว้บรรพบุรุษมารับของไหว้ที่เฮาเตรียมไว้นะคะ น้องมะนาวใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาลาบหมูนะคะ แม่น้องมะนาวก็ทำการปรุงนะคะพี่น้อง หลังจากที่เฮารวนหมูสุกเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ก็ปรุงที่เฮาเคยลาบล่ะค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักพริกผง ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาแดก น้ำบักนาวนะคะพี่น้อง โคเลให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่อันผักหอมลงไป หรือว่าเครื่องลาบนั่นเองเนาะ พอลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง พักเครื่องลาบไว้ก่อนนะคะ ต่อไปแม่น้องมะนาวก็จะมาเตรียมหม่องไหว้นะคะ หม่องไหว้เฮาจะมาไหว้หม่องที่มันบ่มีอันสองชั้นนะคะ เป็นหลังคาชั้นเดียวนะคะ คันมีใต้ถุนบ้านเฮาก็มาไหว้ฝั่งครัว ส่วนตัวแม่น้องมะนาวมาไหว้ฝั่งครัวทุกปีนะคะพี่น้อง ขนมข้าวต้มที่เฮาได้เตรียมไว้นะคะพี่น้อง เฮาก็มาจัดมาแต่งนะคะ ให้มันงามๆ นะคะพี่น้อง เฮาก็เตรียมสิไหว้นะคะ เฮาใส่เสื่อปูก่อนนะคะ ใส่สาดปู ใส่เสื่อทับ แล้วก็ใส่ผ้าขาวม้าอันฮองทับทั้งเทิงอีกชั้นหนึ่งนะคะพี่น้อง เฮาก็เตรียมอันผลหมากรากไม้นะคะ ขนมข้าวต้มที่เฮาเตรียมไว้นะคะพี่น้องนะคะ น้ำส้ม นะคะ เป็นผลไม้ต่างๆนะคะ คันมีก็ใส่ลงไปนะคะ เพื่อที่จะมาไหว้เพิ่นนะคะ ของไหว้เฮาก็จะประมาณบ่ได้ใส่หลายนะคะ แต่ว่าเฮาก็ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ให้มันได้พิธีเนาะ จากนั้นแม่น้องมะนาวก็เตรียมของไหว้นะคะ ตักข้าวสองถ้วยนะคะ ตักกับข้าวนำ มีช้อนนำนะคะ นอกจากฟูก เสื่อ หมอน ทุกอย่างนะคะพี่น้อง เฮาก็เอาเสื้อผ้านะคะ ผ้าไหม ผ้าสโรงมาให้เพิ่นใส่นำนะคะ เอาแป้ง เอากระจก เอาหวี เอาลิปสติกมาให้เพิ่นทานะคะ อันนี้ตัดภาพมาพ้อตอนแม่น้องมะนาวพับเสื้อผ้าให้ของพ่อใหญ่นะคะพี่น้อง ของพ่อใหญ่ที่พ่อเพิ่งเสียไป แม่น้องมะนาวบ่ได้เอาไปเผาเบิดนะคะ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งแม่น้องมะนาวก็จะพับไว้เอิ้นเพิ่นมากินตอนเฮาเฮ็ดบุญข้าวสากแบบนี้ทุกปีนะคะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวพับไป แม่น้องมะนาวก็คิดฮอดพ่อหลาย บ่คิดว่าพ่อสิจากไปแบบกะทันหันแบบนั้นนะคะ แม่น้องมะนาวก็เก็บเสื้อผ้าที่พ่อเคยใส่นะคะพี่น้องนะคะ ก็มีผ้าขาวม้านะคะ กางเกงขาสั้น แล้วก็เสื้อโตหนึ่งนะคะ แม่น้องมะนาวก็เก็บไว้เอิ้นเพิ่นมากินของไหว้ทุกๆปีของอันบุญข้าวสากใหญ่นะคะพี่น้องนะคะ บุญข้าวสากเฮาก็มีคำหมากคำพลู มีอัน นอกจากขนมข้าวต้มแล้วนะคะ ของย่างนะคะ บ่ว่าแต่หมูเห็ดเป็ดไก่เนาะนะคะ แล้วก็จะมีอันดอกไม้นะคะ แล้วก็สิใส่เงินไปให้เพิ่นนำนะคะ เพิ่นจะได้เอาไปใส่อยู่ทางบ้านเพิ่นทางพู้นไกลๆพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะคะ ของประเพณีไทบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะนะคะ พอแม่น้องมะนาวจัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีไทบ้านเฮานะคะ เป็นญาติๆกันนะคะ มาเอิ้น คันเว้าเป็นภาษาเขมรก็คือ មកស្រោចដូនតាឲ្យนะคะ มาเซ่นมาไหว้นะคะ มาเอิ้นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ มากินของไหว้เด้อ นี่ลูกหลานจัดแต่งให้อย่างหลายแล้ว พอฮอดแม่น้องมะนาวนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะมาไหว้บรรพบุรุษคือกันนะคะ นี่ล่ะค่ะ เฮาก็ไหว้มาเด้อ แม่เอาโดนตา មកហូបមកពិសាកូនចៅតាក់តែងឲ្យហូបពិសាហើយ ឲ្យឆ្អែតឆ្អត់បរិបូរណ៍ ឲ្យយោះឲ្យយួតកូនចៅ ឲ្យជាល្អសុខសប្បាយ ធ្វើណាក៏ឲ្យបានកើតកំណើតមាន อันนี้เป็นภาษาเขมรที่แม่น้องมะนาวเอิ้นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ มากินของไหว้ที่เฮาได้ตระเตรียมไว้เด้อค่ะเด้อนะคะ คันแม่นว่าพี่น้องคนใดที่ฟังบ่ออกก็ขอโทษขออภัยนำนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ ก็แปลคร่าวๆประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็เอิ้นนะคะ ตอนแรกเฮาก็จะอันเซ่นนำน้ำเปล่านะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า มีน้ำส้ม มีเบียร์เนาะนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดแบบนี้ทุกปีนะคะ การเฮ็ดบุญให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะพี่น้อง ประเพณีแซนโดนตาฝั่งบ้านแม่น้องมะนาวนะคะ เฮาก็เอิ้นอันบรรพบุรุษมากินของไหว้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะพี่น้องนะคะ คันแม่นผู้ใดพร้อมนะคะ เพิ่นก็เอิ้นตั้งแต่เช้า เที่ยงเพิ่นก็เอิ้นอีกเทื่อหนึ่ง แลงเพิ่นก็เอิ้นอีกเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้อง
พอแม่น้องมะนาวเอิ้นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ มากินของไหว้ที่เฮาได้แต่งให้เพิ่นกินเนาะ
นะคะ บ่ว่าแต่ผลหมากรากไม้ ขนมข้าวต้ม เป็นเงินเป็นคำหยังต่างๆ นะคะ เอาขนไปโลด
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย เอาไปแต่ง เอาไปกินอยู่พุ้น เอาไปใช้อยู่พุ้นเด้อ จากนั้นกองข้าวสากอีกกองหนึ่งนะคะ แม่น้องมะนาวจะเอาไปส่งไผ เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็ไปมอไซค์นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ให้น้องแตงโมถือให้นะคะ เพราะเป็นช่วงที่เพิ่นหยุดเรียนนำนะคะพี่น้องนะคะ มาฮอดแม่น้องมะนาวก็ย่างเข้าบ้านเพิ่นนะคะ บ้านเพิ่นก็อยู่ข้างในพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง กองข้าวสากกองนี้แม่น้องมะนาวเอามาส่ง เฮาจะเอิ้นว่าเพิ่นเป็นพ่อครูนะคะพี่น้องนะคะ ตั้งแต่เฮาเกิดมาแต่เด็กน้อยนะคะ แม่ก็นับถือเพิ่นนะคะ ให้เพิ่นเป่าให้นะคะ บ่ให้สิ่งชั่วร้าย สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็น หรือว่าไสยศาสตร์ต่างๆ นะคะ ให้เพิ่นปกปักรักษาเฮาให้เนาะนะคะ ก็เป็นความเชื่อของไทบ้านเฮานะคะ บ่ว่าแต่เป็นแม่น้องมะนาวมาส่งนะคะเด้อนะคะ เพิ่นก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายอยู่นะคะ ทางบ้านแม่น้องมะนาวก็เอิ้นพ่อครูนะคะ หรือว่าเอิ้นตากรูนะคะพี่น้องนะคะ มาฮอดเพิ่นก็มีข้าวสากของเพิ่นตั้งอยู่นะคะพี่น้อง ก็มีคนมาส่งข้าวสากคือจั่งแม่น้องมะนาวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาฮอดแม่น้องมะนาวก็กราบสามเทื่อนะคะ ก็ถือว่าเพิ่นเป็นครูอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เคยเป่าให้เฮาอยู่ดีมีแฮงมาจนใหญ่ปานนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าแต่ใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง เฒ่าแล้วนะคะพี่น้อง ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาฮอดเพิ่นก็เว้าว่า เออ นี่ลูกหลานมาส่งข้าวสากแล้วเด้อนะคะ บอกให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วฮู้นะคะ นี่เพิ่นก็จะเอาฝ้ายผูกแขนนะคะ พ่อครูก็จะเอาฝ้ายผูกแขนมาให้นะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าพ่อครูเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ เพิ่นว่าวินดุ ตั้งแต่พ่อใหญ่เสียมาก็บ่ได้เข้ามาใกล้ปานใดดอกนะคะ ก็คือตั้งแต่พ่อของแม่น้องมะนาวเสียไปนะคะ พ่อครูบอกว่าบ่ค่อยได้เข้ามาเบิ่งในงานบุญนะคะ เพราะว่าบ่ค่อยสบายนะคะ วินหัวนะคะ นี่นะคะ มาฮอดแม่น้องมะนาวก็มานั่งนะคะ แล้วก็ส่งข้าวสากให้พ่อครู แล้วเพิ่นก็จะเอาฝ้ายผูกแขนนะคะพี่น้อง มาผูกแขนมาเป่าให้นะคะ ให้เฮาอยู่ดีมีแฮงนะคะ เฮ็ดหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรง อย่าให้มีโรคมีภัย สิ่งอันตรายใดๆ ก็อย่าให้เข้ามาใกล้มาเคียงเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็นับถือแบบนี้ แล้วก็จะมาส่งข้าวสากแบบนี้ทุกปีนะคะพี่น้องนะคะ พอแม่น้องมะนาว พ่อครูผูกแขนให้แล้วนะคะ นี่ก็จะขอผูกแขนให้หลานนำนะคะ น้องแตงโมนะคะ มานำนะคะ มือกล้องนะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮานับถือปฏิบัติมาทุกๆ ปีเนาะนะคะ จากนั้นนะคะพี่น้อง เฮาก็จะมาเฮ็ดข้าวสากอีกกองหนึ่งนะคะ กองข้าวสากนี่อาจจะใหญ่แน่นะคะ เพราะว่าแม่น้องมะนาวจะเอาไปส่งย่านะคะ นะคะ ก็คือแม่ของพ่อน้องแตงโมนะคะ แม่ย่านั่นเองนะคะ เว้าง่ายๆ ซะนะคะ เฮาสิไปส่งข้าวสากอยู่เฮือนย่านะคะ เฮือนย่าก็อยู่ไกลเด้อค่ะเด้อนะคะ 30 โลนะคะ ขับรถมาฮอดแล้วนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ เตรียมข้าวของขนมข้าวต้มนะคะ คำหมากคำพลู มีเงินมีคำอิหยังก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ นะคะ มีปลาปิ้งปลาเผาอิหยังก็ใส่ไป หมูเห็ดเป็ดไก่นะคะพี่น้องนะคะ มาฮอดย่าก็กำลังเตรียมคือกันล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ประเพณีแซนโดนตา ทุกคนที่เพิ่นมีบ้านเป็นของเจ้าของแล้ว เพิ่นก็จะจัดนะคะ จัดแล้วเพิ่นเอิ้นว่าโดนตาก็จะให้พรเฮานะคะ เฮ็ดหยังก็ให้อยู่ดีมีแฮงนะคะ เฮ็ดหยังก็ให้ทำมาค้าขึ้น เพิ่นว่าซั้นนะพี่น้องนะคะ พอมาฮอดบ้านย่าแล้ว แม่น้องมะนาวก็จะมาไหว้นะคะ ก็คือมาส่งข้าวสาก มาส่งโดนตานั่นเองนะคะ เพิ่นเอิ้นแบบนี้นะคะ แม่น้องมะนาวก็กราบเพิ่นก่อนนะคะพี่น้องนะคะ ย่าก็รับไหว้ดีดี ย่าข้อยนะคะพี่น้อง นี่นะคะ นี่มาส่งข้าวสากแล้วเด้อนะคะ ย่าเพิ่นก็รับคำไหว้นะคะ เพิ่นก็บอกปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว แม่เอาโดนตาเอ้ย นี่โกนเจ้ามาจูนโดนตา โอเจียละออสุขสบายโกนเจ้า เธออนาก็ออยกีประสบผลสำเร็จ ส่งข้าวสากคราวเดียวเฮาก็กลับนะคะพี่น้องนะคะ ย่าก็ให้ของขวัญข้าวสากกลับมาคือกันนะคะ เป็นผ้าถุงผืนหนึ่งแล้วก็เงินเล็กน้อยเนาะนะคะ แม่น้องมะนาวก็เดินทางกลับนะคะ เพราะว่าข้าวสากอยู่บ้านเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องไหว้คือกันนะคะ แต่ว่าบ้านย่านะคะพี่น้อง เพิ่นจะไหว้ตอนเพิ่นเซ่นไหว้ตอน 5 โมงแลง ประมาณ 4 โมง 5 โมงแลงนะคะ หรือว่าเอิ้นง่ายๆ ก็คือเอางัวเอาควายเข้าคอกแล้วนะคะ เพิ่นก็จะเอิ้นนะคะ ประเพณีบ้านเพิ่นก็จะประมาณนั้นนะคะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ไปส่งซื่อๆ นะคะ แล้วแต่ย่าเพิ่นจะเอิ้น เพิ่นสิเซ่นไหว้ตอนใดก็เป็นประเพณีของเพิ่นที่เพิ่นจัดมานะคะ แต่ละหมู่บ้านก็บ่ได้ว่าคือกันนะคะเด้อนะคะ เห็นว่าเฮ็ดเป็นบุญข้าวสาก หรือว่าเป็นประเพณีแซนโดนตาก็ดีนะคะพี่น้องนะคะ พอมาฮอดบ้านแล้วนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็มาไหว้ช่วงแลงก็ไหว้ไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นช่วงเที่ยงคืนนะคะเด้อนะคะ เฮาเอิ้นโดนตามากินของไหว้ที่เฮาเตรียมไว้นะคะ ของไหว้แม่น้องมะนาวก็เอาไปอุ่นให้มันร้อนๆ นะคะ เอาหมูเห็ดเป็ดไก่ไปอุ่นนะคะ ให้มันร้อนๆ เนาะนะคะ เฮาก็เอิ้นเพิ่นมากิน เพราะว่าเฮาก็จะได้ลาข้าวสากแล้วนะคะ อิหยังคือลาข้าวสาก แม่น้องมะนาวตื่นมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะพี่น้องนะคะ เซ่นไหว้ เพิ่นเอิ้นว่าแซนโดนตานะคะ ช่วงที่ 3 ที่ 4 เนาะ ช่วงที่ 4 นะคะ เป็นช่วงสุดท้ายที่เฮาสิเอิ้นเพิ่นมากิน จากนั้นเฮาก็สิลาข้าวสากแล้วเด้อนะคะ ก็คือให้เพิ่นกินอิ่มหนำสำราญแล้วก็จะไปส่งเพิ่นนะคะ กลับบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จากนั้นข้าวสากที่เฮาเตรียมไว้นะคะ เฮาก็จัดแต่งแบบนี้เลยนะคะพี่น้องนะคะ อาจจะบ่ได้เอาข้าวของทุกอย่างไปวัดนะคะ เฮาจะเตรียมตัวไปส่งข้าวสากอยู่วัดเด้อค่ะเด้อ ก็คือคันแม่นประเพณีก็คือเตาจูนโดนตานะคะ ส่งอันบรรพบุรุษของเฮาเมือบ้านเพิ่นเนาะนะคะพี่น้อง เห็นบ่ ประเพณีไทบ้านเฮานะคะ ค่อนข้างที่จะหลายนะคะพี่น้องนะคะ คันเว้าอีหลีบ่เบิดนะคะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวใส่รถเก๋งไปกับยายสองคนนะคะ เพราะว่ามันหนักนะคะพี่น้อง มันหนักเด้อนะคะพี่น้อง นี่นะคะ รถเก๋งของเฮานะคะ เป็นรถเข็นหญ้าไปนานะคะพี่น้องนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ก็ซุกไปให้มันฮอดวัดนะคะ คันจะถือไปมันก็น่าจะได้ปวดมือคักๆ พุ้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็อันเข็นไปหลายคน ก็ใส่รถเข็นไปหลายคนอยู่นะคะพี่น้องนะคะ ก็จะมีพ่อเพิ่นมาอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ปลุกให้ไปส่งอยู่วัดนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเพิ่นก็ต้องเก็บยางเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ ให้เพิ่นพักผ่อนให้มันแบบว่าให้มีแฮงนะคะ พอมาฮอดวัดแล้วนะคะ แม่น้องมะนาวก็ให้ยายเอาขึ้นไปวางไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ข้าวสากของเฮานะคะ ก็คือเป็นการมาส่งโดนตากลับบ้านเพิ่นนะคะ หรือว่ามาเฮ็ดพิธีอีกพิธีหนึ่งอยู่วัดนะคะ พระเพิ่นก็จะสวดให้เพิ่นมากินของไหว้ที่เฮาไหว้ให้นะคะ จากนั้นเพิ่นก็อุทิศส่วนกุศลต่างๆ ให้บรรพบุรุษนะคะ แล้วก็ให้มารับของไหว้ แล้วก็จะลากลับบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่แต่พู้นนะคะพี่น้อง ก็อยู่ไสก็บ่ฮู้ดอกค่ะ ก็ถือว่าเป็นระเบียบประเพณีที่เฮาเฮ็ดตามกันมานะคะ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเนาะค่ะเนาะ มาฮอดวัดแล้วแม่น้องมะนาวก็นี่ล่ะค่ะ ก็จะเอาข้าวสากเฮานะคะ กองข้าวสากเฮานะคะ มาวางเทิงผ้านะคะ ผ้าขาวนะคะ เทิงผ้าขาวนะคะ วางเป็นแถวนะคะพี่น้อง วางเป็นแถวนะคะ นี่ไฟก็คือไฟหม้อแบตคาดเทิงหัวเด้อค่ะเด้อนะคะ นี่นะคะ วางแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 2 เด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าง่วงคักนะคะพี่น้อง ง่วงง่วงนะคะ นั่งฟังพระสวดก็สับประโงกสับประเงกหลายเทื่อนะคะพี่น้องนะคะ ไทบ้านเฮาก็ทยอยพากันมาเรื่อยๆ นะคะพี่น้องนะคะ เป็นประเพณีหนึ่งที่เฮ็ดให้ผู้คนเขามารวมตัวกันหลายนะคะพี่น้อง เพราะว่าการที่เขามีโอกาสได้เฮ็ดบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เขาก็จะพากันเฮ็ดนะคะ บรรพบุรุษเหล่านั้นนะคะ พอได้กินของไหว้ เขาก็จะให้พรเฮากลับมา ให้เฮ็ดหยังก็ให้อยู่ดีมีแฮงนะคะ เฮ็ดหยังก็ให้ทำมาค้าขึ้นว่าซั่นเถาะนะคะ นี่ก็ไทบ้านเฮามาเกือบจะเต็มศาลาแล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าอยู่วัดเฮาก็ศาลาค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะนะคะ นี่ฮอดเวลาจุดเทียนแล้วนะคะ คันฮอดเวลาจุดเทียนนี่มันจะเบิ่งแล้ว มันจะสวยงามนะคะ
จุดเทียนเนี่ยบ่แม่นว่าแถวเดียวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สี่ห้าแถวนะคะ แต่ว่าแม่น้องมะนาวบ่ได้ลุกไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ คนหลายเต็มศาลาอะยะนะคะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็จะนั่งกันเป็นแถวนะคะ วางข้าวสากนะคะ ไว้แบบนี้เลยนะคะ
พอฮอดเวลาประมาณตี 3 กว่าๆ นะคะ พระก็จะเริ่มสวดนะคะ เฮาก็ทยอย
เฮาก็คอยกรวดน้ำนะคะ อุทิศส่วนกุศลต่างๆ ให้บรรพบุรุษเป็นช่วงๆ ตามที่อาจารย์เพิ่นบอกนะคะพี่น้องนะคะ พอเฮ็ดเสร็จพิธีแล้วนะคะ เฮาก็เอากระดาษที่เขียนชื่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมกับเงินนะคะ เหน็บไปนำนะคะ กระดาษเพิ่นอาจจะเอาไปเผาอุทิศส่วนกุศลตามรายชื่อที่เฮาเขียนไว้เนาะนะคะ แล้วก็มีเงินนะคะ ใส่ไปนำนะคะ เงินเพิ่นก็จะเก็บไว้ทะนุบำรุง หรือว่าเป็นของวัดต่อไปนะคะ ตัดภาพมาจากยามคืนนะพี่น้อง พอเช้าขึ้นมาก็จะมาทำพิธีทำบุญตักบาตร เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยจ้า ในงานประเพณีแซนโดนตา ในไทบ้านเฮาชุมชนเขมรอีสานใต้จ้า นะคะ อันนี้เป็นคลิปเก่านะคะ ที่เอามาซ้อนให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ เพราะว่าแม่น้องมะนาวเว้าบ่ทันได้จบนะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นประเพณีหนึ่งที่เฮาเฮ็ดทุกๆ ปี บ่เคยขาดนะคะ คันแม่นว่าคิดว่าขาด ย้านอันพ่อแม่ของเฮาที่ล่วงลับไปแล้ว บ่ได้มีหยังกินคืออันบ้านเพิ่นนะคะ เพราะว่าประเพณีนี้เป็นการเฮ็ดให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วโดยเฉพาะนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแฮงใจในการชมคลิปประเพณีแซนโดนตาของอีสานใต้
จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดคอมเมนต์ให้แม่น้องมะนาวมีกำลังแฮงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว สวัสดีจ้า